สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเราอยู่กับเกม WWE 2K 22 0 2 2022อีกแล้วข่าวน,นี้มาในแบบมวยปั้มหญิงกันมั่งนะครับมิกกี้เจมเจอกับสเตฟานี่แม็กเฟนนักมวยปั้มรุ่นใหญ่เจอกับนักมวยปั้มรุ่นใหญ่เอาง่ายๆคนแก่เจอคนแก่เออเปิดมานี่สเตฟานี่เปิดก่อนมิกกี้บล็อกได้แล้วอ่ะบลอกอย เตฟนี่แตะแตะอีกแตะอีกตบตบเจอบล็อกกับตอยก็ทำไรสู้เพล็กสิครับอ่ะกี้ทำไรต่อเสริมแรงถีบเข้าให้กลางหลังเต็มเต็มอ่ะกี้เจอโดนบล็อกเตฟเฟนี่สวนคืนอ่ะฟิงขึ้นมาโดดขยาาเข้าให้อ่ะ ล่าสเตฟานี่ขึ้นมาแล้วจะทำอะไรต่อเวียงรีเวิร์สอัดกับเทิร์นบัคเกิลเตะเตะแล้วทำอะไรต่อต่อยต่อยก็พืบเมามันเลยเจ้พืบเมามันเลย <c oughs> อะ <c oughs> จับอุ๊ยโดนถีบกระเด็นเลยมาปิงขึ้นมาไม่กลัวเว้ยอุ๊ยอุ๊ยเจอเจอ เป็นคอมโบเลยโคตรลน์เข้าให้เลยนี่ไอ้มันรู้ซะมั่งว่าใครมันใหญ่ใครมันแน่แค่ไหนรู้ไหมใครใหญ่สุด <James S 1> อ่ะ,อ,ะอีกกี่ว่าพังอะไรแล้วเทีพเข้าให้เลยอ่ะเติมแรงทีอีกทีจะได้ปวดหลังไวๆมาล่างสเตฟานี่ขึ้นมาต่อยต่อยต่อย อัปขัดอยู่เราเพี่นอัปขัดคุยเจอฉี<ม>ดต่อเข้าหน้าเต็มๆแล้วก็ผมบีบคอแย่<ม> yeah, แล้วมิกกี้เจอเจอบล็อกได้แต่เข้าที่น้องแล้วก็รวบก่อนเลยมากับการนับหนึ่งสองอยัง่งยังหยังยัง่งยังยัง,ยงมิกกี้เกมต่อยต่อยต่อย,อยสั่งสอนหน่อย ใหญ่แล้วไงอ่ะโอเล็กต่ใจใหญ่เว้ยล่าสเตฟานี่ขึ้นมาเซฟานี่บล็อกได้เตะสวนคืนนี่ก็บล็อกได้เหมือนกันตบตบอ่าเตะเข้าให้เริมแรงเตะกลางหลังอีกเตะเฟฟานี่รับได้ปีดกลับมาสปริงขึ้นมามิกกี้เซฟานี่จับ ฟาดกับพื้นกระเทืบอีกกระเทิบมุมมันเลยเจ๊เริมแรงเนกเบกเกอร์อีกมะเดฟานี่จับขาฟาดกับพื้นเวทีเข้าให้แล้วฟาดซ้ำอีกเจ้มาโหดมากเลยอ่ะผมเล่นเป็นมิกกี้เจมนะบอกไว้ก่อนลืมบอกไปว่าเล่นมิกกี้เจมอ่ะเตฟานี่ขึ้นเชือกไม่รอช้าละจะทำอะไร มิกกี้ลุกขึ้นมาได้แล้วเดฟานี่เจอตุยท้องเข้าให้ลงมาช้าดีนักเตะกลางหลังอีกทีโอเคฟาดเอาแขนฟาดกับพื้นอีกอุ้ยเจอตอกเจอตอกมาเสริมแรงหน่อยปูด็อกเข้าให้มาหลางมิกกี้เจมขึ้นมาเราจะทำอะไรต่อบอกได้จ้ากระโดดทีบด็อกลิกหนึ่งที เตะอย่าพึ่งลกุกอย่าพึ่งลกุกเอาแขนฟาดกับพื้นแล้วก็เน็กเบ็กเกอร์เป็นของแถมมาหักขาหน่อยหักขาหน่อยโอมาขออีกทีนึงนะหักขาอีกมาไม่พอยังไม่หนำใจหกกักอีกโอเคขาสีเหลืองละ แล้วก็เอาขาตังกับพื้นเวทีอุ้ยเจอตอกอีกแล้วเย้ดิตอกเก่งเหลือเกินมาสเตฟานี่ลากขึ้นมาแล้วจะทำอะไรเจอบล็อกได้เจอบล็อกได้จะแยบอุ้ยมันหลบได้มาเตะบล็อกได้เหมือนกันต่อยนี่ก็บล็อกได้เหมือนกันต่างไฟต่างบล็อกมาเวียงอัดกับเทิร์นบัคเกิลน,นี่มิกกี้บล็อกได้ ก็เวียงอัดกับเทินบักเกิลเตะเตะเราจะทำอะไรเวียงอัดกับเทินบักเกิลปัมทำด้วยสลิงแล้วก็คูปอีกหนึ่งดอกนะลากเซฟนี่ขึ้นมาทัานทำอะไรอีกที่กลางหลังเข้าให้อะกระเือเตะเข้าให้เตะโคมนี่แหละ ก็แตะกลางหลังอีกทีแล้วก็เอาแขนฟาดกับพื้นเวทีเซฟเนี่งัดได้ล่างมิกกี้ขึ้นมามิกกี้บล็อกได้แล้วก็รีบรวมกดเลยกรรมการนับแล้วหนึ่งสองย่างอย่างอยง่งโอ้ยกรรมการนับให้ไวหน่อยดิทำงานให้มันคุ้มๆหน่อยมิกกี้ลากเอวอัดกับเทิร์บักเกิล จับตั้งขึ้นแท่นสเตฟานี่บล็อกได้ทีบเข้าให้เลยอาจับฟาดพื้นไปแล้วสเตฟานี่รลอประเดศึกละเตะแล้วก็ดีดีทีเข้าให้ติดเชือกติดเชือกติดเชือกอ่ะสปริงขึ้นมามา กันได้ใช่ไหมเจอโคสไลน์เข้าให้โอ้ยมันหลบได้กดผิดนิดหน่อยออก,กิ๊กเอเคใส่ดีดีที T เข้าให้เรียบร้อยแล้วก็เพื่อความชัวเอาอีกหนึ่งดอกแล้วกันนะโออนาโดดีดีทีเข้าให้โอเคกรรมการนับเลยผมไม่ฟื้นแล้วละหนึ่งสอง สามมิกกี้เจมเป็นไฟชนะนี่ล่ะมันรู้จะมั่งตวัวเล็กแต่ใจใหญ่นะเว้ยโอเคใครชอบก็อย่าลืมดด like, กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับ